ขอความ
อาจารย์ฮะขอรูปหน่อยนะคะเดี๋ยวจะกลับอเมริกาแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เจอคุณ
จริงใจ
ขอพลังหน่อยค่ะ คุณแม่ที่คุยกับโทรศัพท์อาจารย์วันนั้นสวัสดีค่ะอาจารย์
กูยังไม่ไปถึงแปะโค้แล้วมั้งเนี่ย
ดีใจมากเลยค่ะ
โชคดีโชคดี นี่ FC หมดเลยเหรอ เอาตังค์ให้เขา1,000เดี๋ยวให้ขวัญถุง1,000เอาไป นะ
มามั่ว
คนไม่ค่อยเจอใคร เดี๋ยวจะเอาดอกไม้ไปไหว้พระให้นะ
อาจารย์จับให้หนูด้วย ปวดหัวบ่อยค่ะค่ะค่ะ อาจารย์ขอบคุณทองที่ดีนะคะ อาจารย์คะ ขอร้านหน่อย นะคะ จริงแล้ว สั่นเลยอ่ะ
อ้าวครบหรือยังวะ ไปแจกข้าวก่อน ครับ
เดินขึ้นมาเลยค่ะ
โชคดีนะโชคดีนะโชคดีนะ ร้อนกันไหมนั่นอ่ะ
ร้อนแต่อดทน ยายเจริญนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง มา หายบายๆนะ เอาขวัญถุง นะ
มาจากโคราช
เหรอแล้วรู้ได้ไงอ่ะ
ติดตามตลอดค่ะ
เห็นอาจารย์ไลฟ์สดเมื่อชั่วโมงที่แล้ว รีบมาเลยเหรอ อาจารย์
อาจารย์จำได้
จำได้ หน้ามึงเอกลักษณ์ อะไรให้เจริญรุ่งเรืองนะ ให้สุขภาพแข็งแรงนะ เหมือนกันนะเหมือนกัน
เดี๋ยวกลับพร้อมกันเดี๋ยวกลับพร้อมพี่ก็ได้
เนี่ยกลับพร้อมพี่เขาก็ได้ค่ะพี่เขามาจากแหลมฉบังเหมือนกัน
กลับด้วยกันมาทางเดียวกันกลับด้วยมอไซค์เหรอ ไหม
ยายเอาไปได้เพราะขอให้ร่ำรวยขอให้เฮงปัง
แจก
เอามาให้ไม่ให้อาจารย์ให้อาจารย์
โอ้อาจารย์คนเดียวกินหมดเหรอนี่
ค่ะลูกศิษย์เยอะแยะเลยค่ะอาจารย์ อาจารย์เรากลับบ้านมะม่วง
ไปได้แล้วถอยออกไปได้แล้วถอยออกนะครับผม
ขอโทษนะคะหนูมีมาอีก60 โลแต่พอดีหนูขับรถเลยเดี๋ยวต้องไปเอามาให้อะค่ะ
เอาอะไรอ่ะ
ข้าวสารหนูเอามาค่ะ
ความศรัทธานะครับแดดร้อนก็ โอ้โหผมยอมใจนะครับวันนี้
ด่าเลยแม่ด่าพี่บี
โอ้มาจากนอร์เวย์เลยเหรอ ให้ร่ำรวยให้แข็งแรงให้ได้พระดีให้เจออาจารย์ดี ไหว้แปะโก้ด้วย ไปให้เฮงๆรวยๆ ที่ศรัทธาแรงจริง
เอาแม่ไปด้วยเหรอ
ไปทุกที่ เดินทางปลอดภัยนะลูก ให้เลขไปแล้วนะ
จ้ะ
ชื่อรีสอร์ทอะไร
สุขใจพูลวิลล่าค่ะ
ชื่อก็ไม่น่านอนแล้วสุขใจจริงก็แบบวะ ขายได้เดือนสิงหาที่ 10
โอ้สาธุค่ะอาจารย์
2 เดือน
ขับแท็กซี่
ที่เนี่ยเหรอ
ครับผม
หลังจากไลฟ์สดได้อะไรไปบ้างคำว่าได้อะไรไปบ้างคือได้ข้อคิดอะไรไปบ้างไม่ใช่ว่าได้สิ่งของนะหมายถึงได้อะไรไปบ้างไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีค่ายิ่งกว่าสิ่งของสิ่งของใช้เดี๋ยวมันก็หมดไอ้ข้อคิดที่มันใช้แล้วมันยิ่งมากขึ้นถึงต้องมาไลฟ์เหนื่อยทุกวันเนี่ยทุกวันนะบางวันเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นหมอดูที่ดีที่สุดหรอกแต่เราอยากให้ทุกคนเห็นว่าอะไรที่เราแยกแยะได้ก็แยกแยะ อะไรที่เราเชื่อก็ควรเชื่อในสิ่งที่ดีถ้าจะเชื่อก็เชื่อในสิ่งที่ดีแต่ถ้าอะไรไม่ดีก็อย่าไปเชื่อมันให้คิดก่อน เฮ้ยเขาบอกให้ไปทำบุญถวายเทียนเท่าต้นเสาเนี่ยแล้วมันจะชีวิตดีถวายทำไม ทีนี้ก็ใช้นีออนแล้วเขาใช้หลอดตะเกียบแล้วใช่ไหม หมอดูเขาบอกไปต่อชะตาชะตาลื้อขาดเนี่ยให้วัวมา50,000ชะตาลื้อจะดีเลย ตกลงเนี่ยอายุกูอยู่ที่ตัวกูหรืออายุอยู่ที่หมอดูอ่ะ คิดอย่างนี้แล้วมันจะเจริญขึ้น
ขนมใบไม้
โอ้ขนมใบไม้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากหัวอย่างกำลังนกไปตัดผมบ้างเรา แล้วจะโหเฮงดี
ครับ ขนมโบราณมาฝากครับ
เดี๋ยวกูกลับไปบัวของหุ้งมาขายเลย
เยอะเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้เราต้องเปลี่ยนตัวเรา
ดี
อย่าดูคนที่
แดดร้อนก็อย่าสารแนโง่ไปตากแดด แดดร้อนก็เข้าที่ร่ม ชีวิตเราก็เหมือนกันน่ะ ตรงไหนที่มันไม่ดีเราก็อย่าไปเกี่ยวข้องกับมันสิ เราก็จะพ้นเองบางอย่างเขาเอาเรื่องมาให้เราก็รู้เป็นบทเรียนแล้วก็อย่าไปคบคนพาล เดินเข้าไปใกล้ๆ
อาจารย์มีความตั้งใจมากราบอาจารย์
กราบทีเดียวพอ3 ครั้งแล้วไปกราบพระ ทำไมถึงชอบหมอผีเสาวรีอ่ะมีเหตุผลไหม แต่ศรัทธา
ผมรักพระอาจารย์ค่ะ
ติดตามมานานแล้วเหรอ ไม่รับตังค์ใครด้วย ผมถ่ายรูปให้ไหมเอามา ขวัญสูงเอาไปต่อยอดให้เป็นแสนเป็นล้านนะ กูก็อยากจะเห็นคนขับวินนะมีเป็นเจ้าคนนายคนสักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง ไป
เขามาช่วยยกของเอาแจก
ขับอยู่ที่ไหน
ข้าวสาร อยู่หน้าเดอะมอลล์บางกะปิครับ
แล้วติดตามมาจากไหนในเพจเหรอ
TikTok
ดูทุกวัน
อยู่ๆก็เจอแล้วผมก็ดูทุกวัน กดโอเค
แล้วก็ได้ข้อคิดอะไรไปหลายๆอย่าง
ได้เยอะ ถือว่าได้เยอะมาก
หมอผีก็ไม่ใช่คนดี 100% หรอกแต่ว่าดีมากกว่าเหี้ยแน่นอนไม่ต้องห่วง นะกูพูดกันตรงนี้แหละ นะ โอเค
รักนะครับอาจารย์
เออ